ที่ได้ผมgaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกจุดหาไอเทมตั้งแต่โลก 1 ยันโลก 7 เลยนะครับผมเพื่อเก็บ collect ให้ครบมันเองนะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับผมว่าแต่ละโลกอยู่ตรงไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องgaz0k แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ
หยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UG Phone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีก 1 เครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UG Phone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น MVIP นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสัก 1 เท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึง 3 เท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ก็เข้าได้คลิปนะครับผมแนะนำร้านชานมหวานเย็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบ Anime Shadow 2 หรืออื่นๆที่สามารถกด game pass ได้เนี่ยทางร้านก็รับกดกันหมดเลยนั่นเองนะครับผมรวมถึงมีบริการรับฟาร์มผ่านเว็บไซต์แล้วก็จำหน่ายสัตว์เลี้ยงเกมกัวการเล่นด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับโอเคนะครับก่อนเราจะไปหานะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าใน collect แต่ละโลกเนี่ยได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับซึ่งโลกแรกนะครับผมนั่นก็คือ Shadow City นะครับผมได้เรื่องของ coin เนี่ย15นะครับโลก2นะครับผมจะได้ EXP เนี่ย10%นะครับโลก3ก็คือได้ luck 0.1 นะแล้วก็โลก4เนี่ยได้ damage 10%แล้วก็โลก 5 ได้ EXP 15%โลก 6 ได้ luck 0.15 แล้วก็โลก 7 นะครับผมจะได้ EXP 15%นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละโลกนะครับผมเราต้องเก็บไอเทมทั้งหมดเนี่ย7ชิ้นนะครับผมเพื่อรับรางวัลนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมงั้นเราไปโลกแรกกันเลยนะครับผม Shadow City นะครับ จุดแรกนะครับผมก็คือบนนี้นะครับผมนี่ <laughs> บนแบบว่าหน้าต่างตรงนี้นะครับผมเข้ามาก็จะมี 1 อันนะครับก็กดคลิกเก็บได้เลยนะครับจุดที่2นะครับผมจะเป็นจุดคอนเทนเนอร์สีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมข้างหลังก็จะมีอยู่นะครับผมหมวกอีกิทนะแล้วก็จุดที่3นะครับผมจะเป็นข้างหลังร้าน trade ตรงนี้นะครับผมนี่จุดที่3ก็คือตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จุดที่4นะครับผมจะเป็นจุดที่ใกล้ๆจุด test damage ตรงนี้เลยนะครับนี่จุดที่4นะครับ แล้วก็จุดที่5นะครับผมก็วิ่งไปตามทางได้เลยนะครับผม นี่จุดที่5ก็คือตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จุดที่6นะครับผมก็คือบนตึกบนนี้นะครับผมนี่บนตึกนี้นะครับก็ทำการปีนไปตามชั้นแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอปีนสักครู่นะโอเคนะครับผมกว่าจะขึ้นมาได้นะครับผมโคตรนานนะครับจุดที่6ก็คือตรงนี้เลยนะครับผมจุดที่6นั้นแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับผมจะอยู่หลังเมืองตรงคอนเทนเนอร์สีเขียวอันนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อย7จุดนะครับผมสำหรับโลกแรกนะครับผมแค่นี้เลยนะครับต่อมานะครับผมโลก2เป็น Slayer Island นะครับผมจุดแรกก็คืออยู่ใกล้วับตรงนี้นะครับผมนี่จุดแรกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จุดที่2นะครับผมจะเป็นจุดนี้เลยนะครับผมหลังแบบว่ารถเกวียนตรงนี้นะครับผมแล้วก็จุดที่3นะครับผมก็วิ่งข้ามทางรถไฟมานะครับผมอยู่หลังบ้านตรงนี้เป็นจุดที่3นะครับ แล้วก็จุดที่4นะครับผมก็เป็นหลังเมืองเลยนะครับผม นี่ตรงนี้เลยนะครับจุดที่ 4 แล้วก็จุดที่5นะครับผมจะเป็นตรงหลังสุดขอบเมืองตรงนี้อีกทีหนึ่งตรงนี้คือจุดที่5นะครับแล้วก็จุดที่6นะครับผมจะเป็นตรงร้านค้าตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับตรงร้านค้าหลังตรงนี้นะจะเป็นจุดที่6นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับผมจะอยู่ตรงแบบว่าทางเข้ารถไฟตรงนี้นะครับผมนี่อุโมงค์รถไฟตรงนี้นะครับจุดที่สุดท้ายก็คือจุดที่7นะครับ ประมาณนี้นะครับผมทั้ง7จุดของ Slayer Island นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมต่อมาเป็นโลกที่3หรือว่าโลกดราก้อนบอลนะครับจุดแรกก็คืออยู่ตรงนี้เลยครับผมนี่ตรงยานตรงนี้นะลูกแรกแล้วก็จุดที่2นะครับผมจะเป็นยานอีกฝั่งหนึ่งนะลูกที่2แล้วก็ลูกที่3นะครับผมจะเป็นอยู่ตรง แบบว่าแท่นสูงๆนะครับผมสามารถวิ่งตามคลิปได้เลยนะ นี่นะครับผมจุดที่3อยู่ตรงแท่นนี้นะครับผมเก็บไปนะแล้วก็จุดที่4นะครับเราเนี่ย warp ไปตรง fort ตรงนี้นะครับ พอ warp ไปแล้วนะเขาเราเนี่ยออกมาตรงข้างนอกตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่4นะครับผม ตามนี้นะครับแล้วก็จุดที่5นะครับมันอยู่ข้างใน fort ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงแท่นตรงนี้นะ นี่จุดที่5ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็จุดที่6นะครับเราเนี่ย warp ไปตรง destruction นะครับ แล้วก็ทำการขึ้นบนนี้นะครับผมนี่ขึ้นบน ภูเขาตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นในบนแท่นบนนี้นะครับผมจุดที่6ก็อยู่บนทางนี้เลยนะครับจุดที่6ตรงนี้นะแล้วก็จุดที่7นะครับผมให้เราเนี่ยกระโดดจากแท่นจุดที่6เนี่ยลงมาตรงบ้านตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาบนหลังแดงตรงนี้แล้วก็กระโดดแล้วก็พุ่งปุ๊บนี่นะครับผมอยู่ตรงท่อตรงนี้นะครับสำหรับลูกที่7นะครับผมสำหรับแบบดราก้อนบอลนะต่อมานะครับผมเป็นแบบวันพีซโลก4นะครับผมจุดแรกเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับผมใกล้ๆตึกตรงนี้นะเป็นหมวกนะครับผมก็เก็บไปจุดที่1นะแล้วก็จุดที่2นะครับผมจะเป็นใกล้ๆซาโบตรงฟอสตรงนี้นะครับผมจะอยู่ตรงหินตรงนี้นะครับจุดที่2นะแล้วก็จุดที่3นะครับผมก็คือข้างในนี้นะครับผมซ้ายมือที่เป็นตึกสีเขียวนะครับผม ก็กดเก็บไปนะครับจุดที่4นะครับผมก็คืออยู่หลังร้านค้าตรงทางซ้ายมือตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนกับหินอยู่ตรงนี้นะ โอเคตามนี้นะครับแล้วก็จุดต่อมานะครับให้เราเนี่ยวิ่งตัดไปตรงกลางนะครับผมจากบอสบาร์กี้นะครับผมมาข้างหลังมันปุ๊บแล้วก็จะเจอตรงนี้เลยนะครับผมตั้งอยู่ใกล้ๆต้นมะพร้าวตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับให้เราเนี่ยขึ้นไปทางคอกโคไดนะครับผมแต่ไม่ต้องเข้าไปนะขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยกระโดดไปบนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาตรงนี้นะครับผมจะได้อีกอันนึงแล้วก็สุดท้ายนะครับผมจะเป็นบนตึกฝั่งโน้นนะครับผมก็ทำการกระโดดแล้วก็พุ่งไปอ้าว <laughs> ไม่ติดเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับผมมาขึ้นทางนี้ก็ได้นะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคสุดท้ายก็จะเป็นบนตึกตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับ7ชิ้นสำหรับมารีนไอแลนด์หรือว่า map วันพีนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมต่อมานะครับโลกบีดนะครับผมก็คือจุดแรกนะครับผมจะอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้นะครับผมทางเข้าประตูนะจุดที่1แล้วก็จุดที่2นะครับผมจะเป็นตรงข้ามกันเลยนะครับผมจุดที่2นะครับจุดที่3นะครับเมื่อเราตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะมีผ้าใบสีม่วงตรงนี้นะครับผมเป็นจุดที่3จุดที่4นะครับเมื่อเราเนี่ยเดินตรงมาทางนี้นะครับผมตรงผ้าใบสีเขียวแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเจอกับป้ายที่มันเป็นลูกศรนะครับให้เราเนี่ยเลี้ยวขวามานะครับผมก็เจอเป็นจุดที่4นั่นเองนะครับจุดที่5นะครับผมก็คือให้เราเนี่ยเข้ามาตรงประตูชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้าย1ครั้งนะครับ ก็จะเป็นจุดที่5นะครับผมแล้วก็จุดที่6เนี่ยให้เรากลับมาตรงหน้าประตูตรงนี้นะ แล้วก็ให้เรานะครับผมเดินตรงไปเลยนะครับผมนี่ทางนี้นะครับ พอตรงมาสุดนะครับผมจะเจอหินตรงนี้นะให้เราเข้าไปปุ๊บแล้วก็ซ้ายมือนะครับผมจะเจออันที่6นะครับ แล้วก็อันที่7นะครับเราเนี่ยกลับมานะครับผมข้างนอกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มันจะมีประตูทางเข้านะครับผมนี่ประตูตรงนี้นะครับพอเราเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวา1ครั้งนะครับผม แล้วก็มาอยู่ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมเป็นจุดที่7นั่นเองนะครับผมสำหรับด่านบีดนะครับต่อมานะครับผมเป็นด่านนารูโตะนะครับจุดแรกนั่นอยู่ตรงท่าเรือตรงนี้เลยนะครับผมตรงแบบว่าริมท่าเรือตรงนี้นะครับเป็นสมุดคัมภีร์นะครับผมแล้วก็จุดที่2นะครับเราเลี้ยวขวามาก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับผมจะเจอคัมภีร์เล่ม1เป็นจุดที่2นะครับ จุดที่3ให้เราปีนกำแพงปีนตึกตรงนี้ไปเลยนะครับผมข้ามมาปุ๊บแล้วก็มันจะอยู่ข้างหลังแบบว่าโดมตรงนี้นะครับผมเป็นจุดที่3นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับผม จุดที่4นะครับผมให้เราเนี่ยเดินตัดมาตรงกลางแมปนะแล้วก็เดินไป สุดๆทางตรงนี้เลยนะครับผม พอเดินมาสุดนะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับผมก็เจอแล้วนะครับผมจุดที่4นั่นเองนะครับ จุดที่5นะครับเราเนี่ยเดินกลับมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาทางข้างบนตรงนี้นะครับผม นี่จุดที่5ก็คืออยู่ บนตึกตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่6นะครับผมให้เราเนี่ยไปตรงแบบว่าหมู่บ้านที่ใหญ่สุดนะครับผมในลึกสุดตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นไปตรงบ้านสีแดงด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นจุดที่6นะครับ แล้วก็จุดที่7นะครับผมให้เราเนี่ยไปทางแบบว่าอีกโซนหนึ่งนะโซนตรงข้ามจุดที่6นะครับผมแล้วก็ลงมาขั้นหนึ่งก็จะเจอแล้วนะครับผมจุดที่7สำหรับแมปนารูโตะนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นแมปโตเกียวกูลนะครับผมจุดแรกนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมในโพรงหญ้าตรงนี้นะครับผมนี่จะเห็นแบบว่าซูมเข้าก็จะเห็นเป็นเคียวอยู่นะครับก็กดเก็บได้เลยนะครับจุดที่2นะครับให้เราเนี่ยมาโซนซ้ายตรงนี้นะครับผมแล้วก็วิ่งชนกำแพงไปเลยนะครับตรงซอกตึกตรงนี้นะครับผมจะมีจุดที่2นะครับ จุดที่3นะครับผมให้เราเนี่ยออกมาข้างนอกกำแพงตรงนี้นะแล้วก็เดินตามถนนไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงตึกที่มันมีแบบว่ารูปสายฟ้าตรงนี้นะก็จะเจอจุดที่3นะครับจุดที่4นะครับเราเนี่ยเดินออกจากจุดที่3มานะครับผมตามทางนะครับผมตึกน้ำเงินตรงนี้นะครับด้านซ้ายก็จะมีจุดที่4นะครับ แล้วก็จุดที่5นะครับเราเนี่ยเดินมาอ้อมมาตรงข้างหลังนี้ที่เป็นถังขยะนะครับจะมีจุดที่5นะครับแล้วก็จุดที่6กับ7นะครับผมอยู่ตรงตะแกรงตรงนี้ข้างในตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดที่6แล้วก็กระโดดออกมานะครับผมก็จะเป็นจุดที่7นะครับผมใกล้ๆกันเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมถ้าเร็วไปหรือว่า ดูไม่ทันเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับผมพยายาม stop คลิปดูแล้วก็ดูแบบว่าตามคลิปนะครับผมเนี่ยพยายามขึ้นเลขให้ว่าแต่ละจุดเนี่ยอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมวิ่งตามผมเนี่ยก็ได้ครบแน่นอนนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย